ยิงกูอยู่เวท อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะปืนโกกา
อุ้ย จะเอากับ7ดาวอ่ะเฮ้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่เกม Super People นะครับคลิปนี้ผมจะมาเล่นปืน MP5 7 ดาวนะครับเป็นครั้งแรกของการเล่นเกมนี้เลยครับที่ผมมีโอกาสมีบุญได้หยิบปืน 7 ดาวมาเล่นนะครับซึ่งเป็นขั้นปืนที่สูงที่สุดในเกมแล้วนะครับ damage เนี่ยต้องบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับแต่ว่าอาชีพที่ผมเล่นใช้กับปืนนี้เนี่ยมันไม่มี passive ของปืน MP5 หรือปืน SMG เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพ firearm นะครับปืนถนัดของแมตช์นี้ของผมเป็น M4 นะครับแต่ว่าผมเอา MP5 มาเล่นคู่ M4 นะซึ่งแทบไม่มีปัญหาเลยนะครับกับปืน 7 ดาวที่ไม่มี passive มาช่วย damage นะครับคือมันแรงมากๆอยู่แล้วนะครับกับ damage ของมันนะโอเคทุกคนเราไม่รอช้านะครับไปลุยกับ MP5 สีทองอลามอันนี้กันเลยดีกว่าแล้วก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมเลยตามดูผม live stream บน Twitch TV ได้นะครับลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยเริ่ม stream ประมาณ1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ เนี่ยมากับปืนเคาะ ไป M4 Let's go โอ้โห map ยังอยู่แถวเดิมอยู่ไม่ใช่ละ
เราลงไม่เดือดทีไรแม่งเราก็เจอเดือดทุกทีอ่ะ
ปา ฮะ ไงยังเดือด จัดการเองก็แล้วกัน
ไม่มีคนเหรอพี่
ไม่มี
พี่
ใจร้ายเกิน
ปืนทอง
ปืนทองเลยเหรอปืนอะไรอ่ะ
เออ
ปืนอะไร
พี่มาไปดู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 โคตรเท่โคตรเท่
อยากเห็นแบบว่า เป็นบุญตาสักครั้งในเกม
โคตรสวยอ่ะ เออไอ้เหี้ยผมเล่นเบกเตอร์เนี่ยคนละปืนเลยชิบหาย
อ๋อ งั้นก็มาดิโอ้โห
เนี่ย
ไหนดูดิ
ดูเป็นไงดูสีดูสี
ทองอลามโอ้โห
ดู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 
เงา วับ
ดูไปด้วยดูดูไปด้วย ดูดีมันเจอโคตรเท่เลยเออ โอ้พี่ขาเหี้ย
น้องหนึ่ง น้องสอง <laughs> ยัง
โอ้พี่ให้พี่ขาด
เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหตาเยี่ยว ตามไปตามไปปืนกูไม่มีไกลเลย
เอ้ามันโดนยิงเหรอ
มันไปเปิดไฟเขาแล้ว สวย
หนึ่งนักหนึ่ง
แม่งหนึ่งเหลือข้างหน้าเหลือข้างหน้าข้างหน้า โอ้ยระยะนี้ ยังแรงอ่ะ7
First blood.
ดาวอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อยู่หน้ารั้วโดนแฟดกูอยู่ไอ้นี่ ใจเย็นนะ
Survival bonus.
ยิงกูอยู่เวท อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะปืนโกกา
อุ้ย จะเอากับ7ดาวอ่ะเฮ้ย MP5 ยิงระยะนี้เนี่ยโกงไว้ป่าวะ MP3 MP4 อ่ะมาให้หมด
Personal supply has arrived.
No no ไม่เห็นใครเลย เสียงเบาเหรอ จริงเหรอ เสียงเกมหรือเสียงผม คือผมไม่ได้เจอด้วยนะไอวิทเจอดวงของตัวเองยังไม่มาครับแต่ว่าดวงในตี้มาแล้วแต่แบบผมไม่มี passive ของปืนนี้นะคือแบบตอนนี้คือ damage ปืนล้วนๆเลยครับที่ยิงอะ ถ้าเป็นแบบปืนถนัดบวกกับไอ้นี่นะคือแบบ
โอ้ย
มาเหอะ1-1นี่คือชนะแน่นอนปืนแม่งแรง
คือพี่ต้องทำบุญด้วยอะไรอ่ะถ้าเกิดพี่ทำได้อย่างนั้นอ่ะพี่ต้องทำบุญด้วยอะไร
แล้วเสือกปืนถนัดด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยตรง
ไอ้ตัวไอ้ดับไอ้ดับแถวไอ้ดับอ่ะ
ควันดำอะ
เฮ้ยไอ้นั่น smoke เออมันดับ
เจอแล้วหลังรถตัวนึง
เอออ้าวเรียบร้อยเนี่ยนะโดนระเบิดตายไปแล้วนะ
คุณล้านแม่งหลังรถก่อน แตงหนึ่ง หลังรถกระบะ อีกตีหนึ่ง
เต็มใช่ไหมเต็มที่ใช่ไหม
เออเต็มที่ตีแรกอะตายละ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
คนบ้านเหรอ
ไม่รู้จากไหนยิง
อยู่หน้ารถ10 ล้อ ตรงควันแดงอ่ะมันไปเก็บ airdrop
Survival bonus.
อ๋อมันอยู่บนบ้านพี่
เพื่อมันเก็บกล่องเสร็จแล้วนะวิทย์ วิ่งละเด้อ M4 ไม่มีท้ายแม่งอย่างสายเลยผมยิงเงี้ย
บนบ้านบนบ้านล้มบนบ้านล้มบนบ้าน
สวย มี ulti อะไรปะ เฮ้ยตัวนึงอยู่นอกบ้านเนี่ยเสียงนอกบ้าน
ใช่ใช่ใช่มันยิงผมอยู่
ตาย
สวย
นายมีท้าย M4 หรือเปล่าเพื่อน เนี่ยมันเอารถไว้ให้ด้วยวะวิทย์ มีคูณ8นะวิทย์เอาเปล่าอุ้ย SKS 5 6 ดาว
มันยิงฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออ6 ดาว
เกินไปป่าเกินไปป่า
อุ้ย airdrop มาเสิร์ฟอีกโอ้โหบุญดีเหลือเกิน
โอ้ยบุญอะไรวะเนี่ย ทำไมให้กูงี้กูไม่ค่อยชอบเลยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เขาทางที่เรามารีบเข้ามารีบเข้ามา
ว่าแล้ว ว่าเห็นอะไรละ
ออกซ้ายมาออกซ้ายมา
เจอแล้วอยู่ในป่าอยู่ในป่า
mark เหลืองก็มีนะ เฮ้ยนี่ไงวิ่ง2 คนไอวิทย์รีบเข้าวง
Survival bonus.
ไอ้เฮียแล้วเป็นอะไรมันยิงแต่กูวะเฮ้ย
ตายยิงใช่ปะ
Mix and match required.
หมวกแตกแน่ไอ้เหี้ยโดนหุยหัว
ไอวิทย์หลังเปิดนะเว้ยที่หลังมี
เอาไงดีวะพี่
ไปเล่นเนินหินปะ
เออเราต้องหาที่อยู่อะตอนเนี้ยอยู่โล่งๆนี้เราแห้ง
มันยิงมาจากไอ้นี่มั้งเสาเขียวอะ หินนี้มันปีนดีป่าวะ มันสูงสุดปะ
มันไม่สูงไม่สูงเขาสูงกว่า
คือสูงของเสานี้แม่งไม่สูงสุดเลยดิถ้ามันโดนยิงคือแบบว่าเหี้ยเลยอะอุ้ยไม่น่าอยู่พี่ ไม่น่าอยู่
เอ้ยติดติด
แล้วมาตุยตูทำไมเรา
นี่ไงสวย
เดี๋ยวนะ
อ๋อบ้านเห็นละอยู่บ้านจริงด้วยพี่จำบ้านเฮ้ยนี่ไงบ้านออกอะ เห็นนะเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วละ
ตัวล่างโคตรเจ็บ
มันมีนิ่งตัวหนึ่งไม่มีปืนเคาะเลยวะ มึงเคาะระวังหลังยิงด้วยนะ ไอวิทมีกระสุน5เยอะปะ
05ไม่มีเลยผมไม่ได้เก็บ
เพราะว่าเราต้องเอาตีหลังว่ะ
มีแต่7 โอ้โหลงใต้ด้วยเอ้ยพี่เนินนี้มี
โอเค
มาของ
เห็นกี่ตัวเห็นกี่ตัว
เห็นตัวเดียว นี่ไงเห็นยัง
เยอะมาก กูดูหลังแป๊บนึงนะ
หนึ่งสอง หาตี้หนึ่ง
เฮ้ยหลังใกล้แล้ว อยู่บ้านข้างหน้าแล้วไม่เป็นไรมันไม่ขึ้นมาหาหรอก
ยิงนะยิงเสียวมาก
อ้าวกูปาสโมกไปนะ มึงโฟกัสหลังไปข้างล่างมันไม่ขึ้นมายิงเราหรอกเชื่อกูดิแต่อย่าไปโผล่กับมันเยอะนะเดี๋ยวแม่งเอาล่วง วิ่งเงี้ยเวทวิ่งเงี้ยไม่ยิงนะเขาเก็บกระสุนละไม่น็อกแน่นอนระยะนี้ ไปนี่ละวิท
วงเราได้เปรียบ เออยิงมันมั่ง
กูต้องลงล่างแล้วปะ
เฮ้ยระเบิดปาขึ้นมา
Survival bonus.
วงเราอยู่ได้
เฮ้ยเราได้โอ้โหได้เฮ้ยเดี๋ยวนะเราสูงกว่าขึ้นได้ไหมเนี่ยพี่
MR upgrade acquired.
เหมือนจะขึ้นสูงได้แล้วนะเดี๋ยวผมขึ้นนำให้
มึงมีปืนเคาะขึ้นไปเลยกูเล่นข้างล่างให้ แบบเอาตายเยอะๆเลยอ่ะขึ้นไปแล้วอ่ะ ตายซะไอ้เหี้ย กูเก็บกระสุนแป๊บนึงนะวิทย์ฝากเขาข้างหน้ากูหน่อยนะตรงแถวมาร์คเหลืองอ่ะ
โอเค ผมเห็นแค่ช่วงแท้งนะ ใต้บ้านผมไม่เห็นละ หินบัง
อ้าวเก็บ M4 ไม่ขึ้นวะ เกือบค้างไอ้เหี้ยเก็บที
เฮ้ย
เอาให้เอาให้เอาให้
ในป่าไม่เห็นผมไม่เห็นในป่า
เขาเล่นช้าเขาเล่นช้าอยู่
ตอนนี้วงบีบแล้วผมจะได้ยิงฟรีละอุ้ย
ไม่รู้หรอกกูอยู่เนี่ย
เออมันเห็นผมอะ ผมไม่เห็นมัน อยู่ในป่าตรงไหนวะ
ชิ้นมาหากูวิทย์ลงมาซ้อนหลังกูเดี๋ยว วงมันต้องลงละหาที่ลงมารอเลย อุ้ยกลางร่มเลยเหรอ
Survival bonus.
สุดเกินไอ้เหี้ย
อยู่ขวาพี่มันอยู่ขวา
เออเห็นละ ไม่เล่นเยอะเดี๋ยวโดนซ้ายระวังระเบิดระวังระเบิด
ปกติ
น้องหนึ่ง ตายยิง
โดนระเบิดตายปั๊มไอ้นี่ผมปั๊ม
มีตัวมีอีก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 ตัวเฮ้ยอย่าเดินกันดิ
Kill bonus.
โอ้โหเหี้ย
เดินเยอะไปเปล่า
คานี้ได้อยู่คานี้ได้อยู่คานี้ได้
มาพันมา นิ่ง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  ข้างบนตาย หน้าสองตี เศษหนึ่งหนึ่งหน้าเรา ห้องนาคนหนึ่ง
มีระเบิดแล้วปะเปิด
Survival bonus.
พี่เปลี่ยนปืนแล้ว
ครบแล้ววิทย์
Cover fire acquired.
หน้าเนี่ย
ไม่มีมุมยิงด้วย โอ๊ย สวย
ฮึบ
กิวสวย
ปบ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 
ไอ้เหี้ยยิงกูเด็กเหี้ย
สวยปิดด้วยปืน7ดาว
กูรอดดีอีกแล้ว
Nice
ไปนอนละปิด
เฮ้ยไปไหนอะ
เกมแล้วพี่นะ
อย่างเท่